เอานะครับก็ขอสวัสดีด้วยเพื่อนชาวเกม LINE Ranger ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม NAY DOME จะมาเปิดกาชา กาชาที่ว่านี่ก็คืออันนี้ครับ จะจริงหรือว่าจะอะไรค่อยมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เอานะครับก็มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคนะครับก็มาอยู่นี่ครับ กาชาที่ผมว่า300เพชร จะหายไปในพริบตาครับ โดยการกดสุ่มแค่ครั้งเดียว ซึ่งผมก็คิดว่า เจ๊งแน่เลยกู มันโอกาสได้มันน้อยมากนะครับ ซึ่ง ผม ก็จะไม่สุ่มเหมือนเดิม <laughs> ที่บอกว่าจะมาสุ่มกาชานะครับ มันอีเวนต์3เท่ามันยังไม่มีนะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากเลยนะครับ โอเค ไม่มีคนแซง เอานะครับ ตอนนี้ผมอยู่กิลเวล9นะครับ WEC นะครับ นี่สมาชิก นี่ พวกอาต้าพวกนี้นะครับก็จะหยิ่งมากเลยไม่ส่งอะไรมาให้เด็กบ้างเลยนะ ขี้ชิดโคตรๆ บอกเลย กระจิตกระใจที่ว่า เออ จะช่วยเด็กหน่อย แม่งไม่มีเลยซ่า โอเคครับ ตอนนี้เทพพิทักษ์เรามี 14 ตัว มากันที่ stage หลักกันเลยครับ วันนี้ก็จะมาเล่นด่านที่ 258 นะครับ โอเค เอาขึ้นข้างหลังดีกว่า โอเคนะครับ เรื่องของเพื่อนมา ไปซะ ไปช่วยผมนะครับ นี่คือของผมนะครับในการเล่น โอเค บักเพื่อนส่งมาให้แล้ว นี่ไง สกิลดาบจากตัวไหนวะ นี่นะครับ เห็นไหม ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหมครับ โอเค ตีไป ตีไป เดียวนะมึง เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป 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 เล่นสักสองด่านแล้วเดี๋ยวค่อยปิดคลิปก็แล้วกันเนาะ ตีนานจังเว้ย เฮ้ย มันต้องให้ hurry up ตลอดเวลา เฮ้ย ไปเลยไฟ อ้าว แล้วทำไมบาวกูไปอยู่ข้างล่าง เฮ้ย What the fuck?
โอเคครับชนะไปแล้วหนึ่งด่านนะครับ พูดให้มันเบาๆพูดให้มันช้าๆแล้วก็ ชัดๆกันเลยทีเดียว ขี้เกียจเล่นด่านบอสด่านบอสไอตัวนู้นมันตายยากมากเลยตัวปลาหมึก ตีช้าอย่างแรงพูดเลย โอเคครับ ด่านสุดท้าย ก่อนปิดคลิป ไอ้ปลาหมึกนี่อีกแล้วเกลียดปลาหมึก ร้อยสัตว์ ใช่มันด้วย โคตรโหดไอ้ปลาหมึกนี่เลือดโคตรเยอะ ดูมันขี้ชอบแค่ไหน ไอรอนแมนแสดง skill ของท่านออกมาหน่อยสิ ไอรอนแมน ทำได้ไง ปลาหมึกนี่ตายโคตรยาก เดี๋ยวเราปล่อยมันไปสักพักนะครับ มา ครับตีไปแล้วตีไปแล้ว เมื่อไรจะถึงฐานไม่ทราบ ตีแล้วครับตีแล้วตีแล้วบักโอ้ย โอ้ยทีเดียวอะ เมื่อกี้ทีเดียวบึ้มเลย โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม channel นี้ด้วยครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆกดแชร์แต่ถ้าชอบสุดๆให้กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาตัวไปก่อนลาไปก่อน สวัสดีครับ